สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม เช้าฟาร์ม เย็นฟาร์ม DIY ครับผม วันนี้ผมจะพาไปรดน้ำต้นไม้ในไร่กันนะครับผม เดี๋ยวตามไปดูกันครับว่าผมใช้วิธีไหนในการรดน้ำต้นกล้วย ต้นไผ่ต้นมะพร้าว ต้นหญ้า ต้นทองหลาง ต้นนู่น ต้นนี่ ต้นอะไร เดี๋ยวไปดูกันครับว่าผมเอาน้ำมาจากไหนรดต้นไม้นะครับผมไปครับ นี่นะครับ ซึ่งนี่ก็คือแหล่งน้ำ ที่ผมใช้ในการสูบน้ำสำหรับรดต้นไม้ในไร่อยู่นะครับผม เจ้าตัวเครื่องนี่เดี๋ยววันหลังผมจะมารีวิวให้ดูกันแบบละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ แต่วันนี้เราไปรดน้ำต้นไม้กันดีกว่าครับผม นี่นะครับ นี่ก็คือเครื่องจักร ที่ผมใช้ในการสูบน้ำนะครับผม เรามาทำการติดเครื่องจักรตัวนี้กันดีกว่านะครับผม เปิดก๊อกน้ำมันก่อนนะครับ เปิดโช้คนิดนึง เปิดสวิตช์ครับ แล้วดึงเครื่องนะครับ ปิดโช้ค นี่ครับ ตอนนี้น้ำเดินไปในสายแล้วนะครับผม ผมจะเร่งเครื่องให้น้ำมันเต็มท่อนิดนึงนะครับ นี่นะครับ น้ำก็จะวิ่งไปตามสายแล้วนะครับผม นี่คือสายที่ผมเดินเอาไว้นะครับ มันจะมุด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 ไปตามนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าที่รดน้ำต้นไม้นี่ มันได้มากน้อยแค่ไหนนะครับผมหนูสายผมแอบมุดไปตรงนี้นะครับ มุดไปตรงนี้นะครับ มุดไปตรงนี้นะครับ เลาะไปทางนี้นะครับ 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 แล้วก็ไปนู่นนะครับ นี่นะครับ คือแนวสปริงเกอร์ที่ผมได้วางเอาไว้ในไร่นะครับผม ตอนนี้ตัวเครื่องที่เครื่องจักรสูบน้ำเครื่องสูบน้ำที่ผมเปิดไว้นี่ผมเปิด ค่อนข้างเป็นในรอบเบาอยู่นะครับ ไม่ได้เดินเครื่องแรงมากนะครับ นี่นะครับ เท่าที่ผมได้ลองใช้งานดูนี่ เวลาเปิดเครื่องมันก็จะได้ประมาณ1แถว2แถว แล้วก็ประมาณ3แถวนะครับผม ที่เครื่องมันเดินส่งน้ำมาแล้วหัวสปริงเกอร์สามารถจ่ายน้ำได้ในระยะรัศมีปกติของมันนะครับผม แต่ถ้าเปิดจำนวนแถวเยอะกว่านี้ก็อาจจะเบาลงไปนิดหนึ่งนะครับ เพราะตัวเครื่องผมจะไม่ค่อยได้เปิดเครื่องแรงมากนะครับ เพราะมัน เวลาเปิดให้เครื่องมันทำงานหนักๆนี่มันจะกินน้ำมันมากทีเดียว นี่นะครับ นี่คือตัวอย่างผมเปิดไว้1แถวนะครับ นี่ก็คือตรงก๊อกตรงนี้อยู่ที่ระยะประมาณ70เมตรแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูน้ำที่ ตรง ปลายสายยางกันนะครับผม นี่สายยางขนาด6หุ่นนะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าพอได้รดน้ำต้นไม้อยู่นะครับ จริงๆคันเร่งเครื่องสูบน้ำมันเร่งขึ้นได้อีกนะครับ แต่ผมชอบเดินเครื่องมาเบาแล้วก็ลดไปเรื่อยๆนะครับ ในวันที่พอจะมีเวลาลดนะครับ แต่วันไหนที่ผมมาไล่แล้วมีเวลารดน้ำต้นไม้น้อยหน่อยเนี่ยก็จะเปิดเครื่องแรงหน่อย ต้นไม้ก็จะชุ่มฉ่ำแล้วก็ได้น้ำไวขึ้นนะครับ แต่ตัวเครื่องมันจะกินน้ำมัน เยอะกว่าปกตินะครับผม นี่นะครับ ผมฉีดออกจากปลายสายยางนะฮะ ข้างหน้าแถวนั้นเปิดสปริงเกอร์ไว้ประมาณ12หัวนะครับ ด้านหน้าหน้าห้องน้ำอีก1หัว สายยางนี่มี2ช่วงก็เปิดไว้นะครับ เปิดไว้ทั้ง2เส้นเลย อันนี้คือเส้นที่อยู่ปลายสายนะครับผม นี่ครับรถกล้วย อันนี้เป็นต้นไผ่นะครับ ไผ่ตัวนี้ก็เพิ่งปลูกได้ประมาณ เดือนหนึ่งนะครับ แต่ตัวนี้สภาพแย่กว่าเพื่อนเลยนะครับ เพราะดินบริเวณ ตรงนี้คือดินที่แข็งมากนะครับ ตอนที่ผมมา ขุดปลูกต้นไม้นี่ จอบแทบจะสับไม่ลงเลยนะครับ ต้นไม้ที่อยู่ล็อกนี้ทั้งหมดก็เลยจะสภาพไม่ค่อยดีนะครับ ไม่ว่าจะเอาต้นอะไรมาปลูก คงต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรนะครับ โอเคครับ นี่คือปลายสายที่ระยะประมาณ70เมตรนะครับ เดี๋ยวไปดูสายยางอีกเส้นหนึ่งนะครับ ที่ผมใช้รดน้ำต้นไม้ จะอยู่ตรงช่วงประมาณกลางๆตรงนั้นนะครับ เราไปดูว่าน้ำออกแรงแค่ไหนนะครับผมไปดูกันครับ
มันดูในโลกหลักกินทั้งวันทั้งคืนมันบอกว่าที่แบบ แต่ก็ทำยังไงที่ผมปลูกแต่ว่าลูกหลักนะครับเยอะพอสมควรเนี่ยใบคุณ
ตรงนี้เป็นช่วงแถวท้ายๆของสปริงเกอร์นะครับ มันต้องรอคิวเปิดไล่มาเรื่อยๆนะ ว่างๆผมก็เอาสายยางมา ลดไปก่อนชุดหนึ่งนะครับ ต้นพวกจุดที่เป็นต้นไม้หลักๆ อย่างนี้ต้นมะม่วงนะครับ นี่ตรงนี้คือสายยางอีกหนึ่งเส้นนะครับ อยู่ตรงช่วงกลางๆท่อน่าจะอยู่ที่ระยะประมาณ30 เมตรนะครับ จากตัวเครื่องสูบน้ำนู่นเลยนะครับ ตรงนี้น่าจะประมาณ30 เมตร สายยาง6ขุนนะครับ เอามาดูน้ำว่ามันออกแค่ไหนนะครับผม นี่นะครับ ก็ถือว่าความแรงของมันนี่พอได้รดน้ำต้นไม้อยู่นะครับ เพลินๆ นี่นะครับ ในบางจุดที่ผมเดินสปริงเกอร์ไว้ตรงไกลๆนู่นเลยครับ นู่นตรงนู้นแถวนู้นนะครับ ที่เป็นลายๆนี่ก็ จะปล่อยให้สปริงเกอร์มันทำงานไปนะครับ ในบางจุดก็จะลากสายยางไปช่วย ลดเติมมันด้วยนะครับ เพราะว่า สปริงเกอร์เนี่ยผมซื้อมาหลายแบบมากเลยนะครับลักษณะของหัวสปริงเกอร์เนี่ย มีทั้งแบบนี้นะครับที่แตกต่างกัน แล้วก็มีแบบ หัวตรงนี้นะครับเนี่ย ซึ่งมันมีหลายแบบมากเลยครับ แต่ละแบบเนี่ยมันก็จะให้น้ำไม่เหมือนกันนะครับ บางตัวนี่มันก็ต้องเปิดนานมากเลยนะครับ กว่าดินบริเวณนั้นจะชุ่มนะครับ บางตัวก็เปิดแป๊บเดียวให้น้ำเยอะนะครับ มันมีตัวที่ให้น้ำเยอะน้ำน้อย เดี๋ยวหลังผมจะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งครับว่าไอ้สปริงเกอร์แต่ละแบบแต่ละหัวที่ผมซื้อมาเนี่ย ตัวไหนมันให้น้ำลักษณะไหนนะครับผมให้น้ำได้มากเยอะน้อยแค่ไหนต่างกันยังไงนะครับผม แต่เดี๋ยววันนี้ผมจะพา ดูวิธีการรดน้ำต้นไม้ในไร่ก่อนนะครับนี่คือท้ายแถวเลยนะครับ แต่ก็คือช่วงแรกๆระยะนี้จะอยู่ประมาณที่ประมาณ 15 เมตรได้นะครับ นี่ครับไล่มาหัวสปริงเกอร์นะครับ แถวหนึ่งก็จะมีประมาณ6หัวนะครับ6หัว5หัวนะครับ นี่ถ้าได้น้ำขนาดนี้เปิดสปริงเกอร์รดประมาณแค่5นาที10นาทีก็ถือว่าชุ่มแล้วนะครับ แต่โดยพื้นดินที่ไร่ของผมเนี่ยผมจะเปิดไว้นานกว่านั้นนิดนึงนะครับ เพื่อให้ดินมันได้อุ้มความชื้นเอาไว้สักหน่อยหนึ่งนะครับ ไม่งั้นนี่พอลดไปแล้วมันจะแห้งเลยนะครับเนี่ย <coughs> แต่โชคดีบริเวณนี้มันได้เงาไผ่ไว้ด้วยนะครับ แดดบ่ายมันก็เลยไม่ได้เผาน้ำออกไปมากนะครับ แต่บริเวณที่เป็นกลางแจ้งแล้วยิ่งไม่มีหญ้าด้วยเนี่ยอย่างบริเวณที่เป็นดินโล้นๆอย่างเงี้ยนะครับ มันจะแห้งไวมากเลยครับพวกนี้ วันสองวันนี้หน้าดินแห้งหมดแล้วครับ นี่คือวิธีการให้น้ำในไร่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเปิดสปริงเกอร์ครับสำหรับแปลงใหญ่ๆส่วนสายยางก็จะลากไปตามจุดที่ผมยังไม่ได้ ลากสายเพื่อที่จะวางหัวสปริงเกอร์ไว้นะครับ ทางนู้นก็จะเป็นล็อกหนึ่งนะครับ ที่ปลูกต้นไม้ แล้วไล่ตามท่อมานี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งครับ ที่ปลายท่อไปสุดที่ประมาณระยะตรงนี้น่าจะประมาณ50 เมตรนะครับ เพราะมันเป็นแนวตรง ลายท่อที่ผมเดินไว้ในไร่นี่จะเป็น เมน2นิ้วนะครับ จะไม่ใช่การลักษณะวางท่อในรูปแบบของการสมมาตรนะครับ แต่มันจะเป็นแนวยาว ไปฝั่งเดียวถึงนู่นเลยนะครับ แล้วก็ ลายย่อยนี่จะลากเข้าไปแนวนี้นะครับ แนวขวางนี้นะครับ นี่นะครับ มันเลยจะทำให้น้ำเนี่ย ไม่สามารถปล่อยแรงดันได้เท่ากันตลอดทั้งเส้นนะครับ แต่ที่ผมวางไว้มันผมจำเป็นต้องวางในแนวนี้นะครับ เพราะว่า โดยพื้นที่เนี่ยผมไม่สามารถเข้าไปวางแนวท่อสมมาตรตรงกลางได้นะครับ เพราะว่ามันจะติดต้นไม้ต้นมะพร้าวช่วงแรกๆเนี่ยเยอะมากเลยครับ นี่ครับ แล้วการเดินอย่างนี้มันก็สะดวกอีกอย่างครับ วันไหนที่ผม ไม่ได้มีเวลามากแล้วก็ไม่ได้เตรียมเสื้อผ้ามา <laughs> เพื่อที่จะเปียกน้ำมากเนี่ยนะครับ เราสามารถเดินปิดเปิดก๊อกที่หัวแถวได้นะครับเนี่ย <coughs> นี่นะครับ ผมก็สามารถเดินปิดเปิดก๊อกที่หัวแถวได้โดยที่ตัวแล้วก็เสื้อผ้าเนี่ยมันไม่เปียกมากนะครับ ในบางวัน นี่นะครับ อย่างแถวนี้ถ้าไม่มีน้ำอยู่ผมก็จะเดินมาเปิดอันนี้นะครับ นี่ก็เป็นหัวสปริงเกอร์อีกแบบหนึ่งนะครับ แต่อันนี้จะเป็นแบบกระจายออกไปทางนู้นด้านเดียว เดี๋ยววันหลังจะมารีวิวกันให้ดูครับ ว่าหัวสปริงเกอร์แต่ละแบบเป็นยังไงนะครับผม นองเป็นบ่อแล้วนะครับ ถ้าเห็นอยู่ตรงนี้จะแฉะไปด้วยน้ำหมดเลยนะครับ นี่ก็คือข้อดีของการรดน้ำแบบสายยางนะครับ มันจะ ได้ปริมาณน้ำที่เยอะกว่านะครับผม ถ้าเป็นพวกผักสวนครัวอย่างพริกอย่างอะไรที่รากมันอยู่แค่ตื้นๆผิวดินนี่นะครับ สปริงเกอร์เนี่ยเหมาะมากเลยครับ แต่ถ้าเป็นต้นไม้ที่ต้นใหญ่ๆอย่างมะพร้าวอะไรเนี่ย อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการจ่ายน้ำให้มันนิดหนึ่งนะครับ กว่าที่ดินมันจะชุ่มนะครับ นี่ครับแนวหน้านี่คือต้นพริกนะครับ พวกนี้ตีแป๊บเดียวมันก็จะชุ่มแล้วครับ แล้วพริกมันก็ไม่ค่อยชอบน้ำแฉะมากด้วยครับ ในบางจุดผมก็อาจจะวางสปริงเกอร์ไปตามต้นไม้ที่ปลูกไว้ด้วยนะครับ อย่างทางนู้นเนี่ยยังไม่ค่อยมีต้นอะไรมากนะครับ ไม่มีเลยนะครับ จะเป็นหญ้าซะส่วนใหญ่นะครับ ผมก็จะไม่ค่อยได้เปิดน้ำซะส่วนใหญ่นะครับ ก็จะ มาลดแค่ตรงช่วงที่ปลูกต้นไม้นะครับ อย่างตรงนี้มันสุดแค่ต้นไผ่นะครับ สปริงเกอร์ที่ผมเลือกมาใส่ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็จะเหวี่ยงแค่เฉพาะอยู่บริเวณนี้นะครับผม นี่นะครับ ส่วนทางนู้นเดี๋ยวก็อาจจะเปิดครับ เปิดเลี้ยงหญ้าให้ดินมันชุ่มนะครับ แต่ก็อาจจะไม่ได้เปิด นานมากเหมือนการรดต้นไม้ปกตินะครับผม ท่อนี่จะมีทั้งที่เป็น PVC แล้วก็ PE ในบางจุดนะครับ แรกๆผมก็ยังไม่รู้ผมก็ เลือกมาใช้ควบคู่กันไปนะครับ เราก็มาเรียนรู้ด้วยตัวเองแล้วค่อยเลือกเอาทีหลังนะครับว่า ตัว PE หรือ PVC เนี่ยข้อด้อยข้อดีของมันต่างกันยังไงนะครับผม สองแถวตรงนู้นนี่ มันค่อนข้างชุ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มปิดแล้วก็ เริ่มเปิดไล่ไปเรื่อยๆ ทางซ้ายมือของผมเนี่ยครับ ระยะเวลาโดยรวมทั้งหมดนะครับ เวลาผมมาไล่แล้วก็เปิดสปริงเกอร์ไล่ไปเพื่อรดน้ำต้นไม้เนี่ย จะอยู่ที่ประมาณชั่วโมงถึง2ชั่วโมงนะครับผม ครับแล้วคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบการแนะนำพาเดินชม การรดน้ำในไร่คร่าวๆไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมจะขอตัวไป รดน้ำต้นไม้ในส่วนอื่นที่ยังเหลืออยู่นะครับผม ถ้าท่านใดเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ YouTube Channel เช้าฟาร์มเย็นฟาร์ม DIY ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ